สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลคลองฝางนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ มาติดตามผลงานสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปด ที่แปลงนาของใครเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของกันนะครับ
ค่ะ
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อกาญจนาอินทุภะ
ครับ อันนี้ในแปลงนาป้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ปัญหาข้าวดีดเยอะ
ข้าวดีดอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
เออก็ได้เอาตองแปดมาหมัก
ใช่
แล้วผลลัพธ์ความแตกต่างนะครับ ที่ป้าใช้ไปเนี่ย มีความแตกต่างระหว่างการใช้กับไม่ใช้ยังไงบ้าง
ก็ใช้นานาปกติถ้าเป็นฟางเนี่ย ฟางปกติถ้าเราไม่หมักอ่ะมันก็จะอายุมันก็จะฝัดจะเปื่อยมันจะอายุนานนี่เราหมักสักสิบวันมันก็โอเค
ครับผม อันนี้ป้าได้เผาป่ะ
อืม
ไม่ได้เผาเลย
อ๋อคือฟางสดๆเกี่ยวเสร็จก็คือตีดินเลย
ใช่ใช่ ใช่
คืออายุการย่อยก็คือต้องเยอะ
ล่อล่อขึ้น ล่อขึ้นพักหนึ่งแต่ฟางอ่ะมันก็ลอยอยู่บนซังอ่ะ
อืม อ๋อครับผม
อืม
อันนี้คือมันย่อยได้ไวขึ้น
ใช่
ดูละเอียดมากเลยเนาะ
อืม แล้วดินล่ะครับ
ดินก็ดีดูดูดีขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวก็ลุ้นปลายนาอีกทีปลายนาน่ะ
ครับ อืม
มันไม่ค่อยขึ้นแต่
อ
อ๋อ
ทีเนี้ยื
ม
อ๋อโซนไปนาดินเสีย
เราแหวกน้ำเนี่ยใช่เราแหวกน้ำเราไปดูมันจะเหมือนมีอะไรอ่ะ
มันเป็นฟองอากาศ
ไอ
ดินเนี่ย
เหมือนน้ำมันไปนู่นใช่ไหม
ครับ
มันจะไปเป็นเหลืองๆคล้ายๆสารใช่มัน
อ๋อเป็นน้ำสนิม อืมอืม
อันเนี้ยมันมันไม่ใช่สนิมมันจะเป็น
เป็นฝ้าเลยใช่ไหมอ๋อเป็นฝ้าเลย
ฝ้าเนี่ยคิดว่าจากจับจากยานี่แหละคิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวลุ้นอีกทีว่า
ครับครับ ครับ
จะเป็นยังไงมั่ง
แล้วพวกเมล็ดแกบล่ะป้า มีรอยเยอะไหม
มีรอยแต่พอเราบีบดูมันก็เน่าๆนะ
มีรอยอยู่ เน่านะครับ
อ่า
อืม
อืม
คือหมดสภาพแล้ว
อ่าบีบดูไอ้เนื้อข้างในอ่ะมันจะเหม็นๆมันก็จะเน่าอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือแค่เบื้องต้นนะครับ คือความเปลี่ยนแปลงระหว่างการใช้กับไม่ใช้นะครับ
อ่า
ค่ะ
ดินฟูฟางเปื่อย แล้วก็มีเมล็ดแกบลอยข้างในเน่าฝ่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องข้าวดีดเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันตอนเดือนฝ่านะครับ เดี๋ยวเรามาต่างกันเป็นช่วงๆไป
ค่ะ
ครับ อันนี้ผม
ป้าประทับใจไหมคะป้า ที่ใช้ตองแปดเนี่ยค่ะ
ก็ แบบพูดถึงฟางเน่าฟางเปื่อยนี่ก็โอเคประทับใจ
ครับ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวว่าข้าวดีก็ลุ้นกันอีกที
ใช่ข้าวดีดต้องรอลุ้นครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาข้าวเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรามีผลงานให้ได้ชมกันตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่ไหนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ